สวัสดีครับ สวัสดี FC ช่องเกษตรพอเพียงวิถีธรรมชาติทุกท่านนะครับ วันนี้พามาที่ตำบลปากช่องนะครับอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ วันนี้มาอัปเดตสวนเกษตรพอเพียงวิถีธรรมชาติอีกแปลงนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เอาต้นหางนกยูงนะครับ ตัวนี้เป็นหางนกยูงเพาะเมล็ดนะครับ เพาะเองเลยสีเหลืองนะครับ ดอกสีเหลืองเอามาปลูกไว้ต้นกำลังสวยงามเลยนะครับ แตกยอดนี่มาปลูกไว้นานแล้ว แล้วก็เมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็เอามาลงเพิ่ม วันนี้ก็จะเอามาลงเพิ่มนะครับโน้นอยู่ตรงโน้นนะครับ ตรงนี้เราจะทำเป็นอุโมงค์นะ อุโมงค์ต้นหางนกยูงนะครับทำอุโมงค์ต้นหางนกยูงสวยๆเลยครับนี่นะครับบรรยากาศเก็บไว้ก่อน <laughs> โยนไม้ไปไว้ เดี๋ยวค่อยมาเก็บนี่ครับ สวยๆนะฮะโอ้ต้นนี้สมบูรณ์ดีมากเลย บางต้นก็โดนวัว บางต้นก็โดนวัวควายที่ชาวบ้านเอามาเลี้ยงเหยียบหักเนี่ยนะครับต้นไหนไม่หักก็สวยๆอย่างนี้เลยนะครับเนี่ยสวยๆแบบนี้เลยนี่ครับบรรยากาศ ถ้าเป็นอุโมงค์นี่คงสวยน่าดูเลยนะฮะเดี๋ยวไปดูต้นที่หักก่อน ต้นที่หักก็โอ้โหแตกมาแล้วเห็นเขียวๆแวบๆแล้ว ก็รอดตายนะครับนี่ถือว่าโอเคนี่ใช้ได้เลยนี่รอดตายแล้วนี่ฮะรอดตายแล้ว ผ่านแล้ว ตอนแรกว่าจะมาปลูกซ่อมไม่ได้ซ่อมแล้วนะครับทำเป็นอุโมงค์ครับเจ้าของที่อยู่ตรงนู้น เดี๋ยวตรงนี้ก็จะกลายเป็นอุโมงค์ดอกสีเหลืองนะครับ แล้วก็วันนี้จะแซมด้วยสีส้มด้วย สีส้มสีแสดแซมตรงนี้ไป ตรงไหนที่มันไม่เต็มนะครับ สวยๆเลยนะครับเนี่ย ตัวนี้มาลงใหม่นะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับเนี่ยนี่มาลงใหม่ แล้วก็ซื้อไม้มาค้ำหลักสวยๆเลยนะครับทำหลักเอาแบบแน่นๆเลย มาตรฐาน ลมเย็นดีนะครับ ดินนี่เป็นดินเหนียวนะครับนี่ดินเหนียวนุ่ม ดินเหนียวนุ่มดินเหนียวนุ่มมากเลยนี่ครับต้นนี้สวยๆเลย สวยรอดตายแล้ว แตกยอดแล้วครับ แตกยอดแล้วแตกยอดแล้ว มีต้นไหนล้มเปล่าเนาะฝั่งนู้น เดี๋ยวพาขึ้นไปดูบรรยากาศด้านบน ก็จะมีอีกชั้นหนึ่งเป็นนาของอีกเจ้าหนึ่งนะครับ เขาก็จะมีถนนเข้ามา ที่มันก็จะต่างระดับกันนะครับ นี่ก็จะมีระบายน้ำนะครับ จากแปลงนาข้างเคียงมา นี่เขากำลังปลูกข้าวนะครับ บรรยากาศวิว วิวนา วิวเขา สวยๆ เลย ถ้ามองจากจอโทรศัพท์ก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ว่าถ้ามองด้วยตาเปล่านี่จะสวยมากเลย ตรงนี้ก็จะเป็นต้นไม้ที่เป็นให้ร่มเงานะครับ ตรงนี้ เวลาร้อนๆ ก็จะเข้ามาพักตรงนี้แหละนะครับ ปลูกเปล เป็นต้นประดู่ ประดู่คู่นะครับ เถียงนา ปกติแนวที่ดินก็ตรงนี้เลยนะฮะ แต่ว่าก็เขาแบ่งก็เลยแบ่งให้ ขยับเข้ามาตรงนี้ เสาก็เริ่มเอียงๆ แล้วนะครับ ตรงไปนู่นเลย บรรยากาศนะครับเนี่ย เดี๋ยวพาชมแนวนี้ก่อน เดินเก็บบรรยากาศนะครับ นี่ดอกหญ้าสวยๆ นะฮะ ดอกหญ้าสวยๆ ปีนี้ก็ไม่มีใครมาทำนานะ ก็คงจะปล่อยให้หญ้าขึ้น คลุมหน้าดินเอาไว้ วิวนี้สวยมากเลยนะ ตัดกับดอกหญ้าเถียงนาน้อยนี่นะครับ สวยๆ เราก็จะทำเป็นอุโมงค์ต้นไม้ นี่ สวยๆ เลยนะครับ ตัวนี้เอาตั้งไว้เลยนะครับเนี่ย นี่ ตั้งไว้เลย ค้ำยันด้วยกิ่งไม้ยูคาลิปตัส นี่ เป็นแถวสวยงาม เป็นแถวสวยงามเลย สวยๆ เลยนะครับ ปลูกห่างๆ นะฮะ ปลูกห่างๆ เดี๋ยวเวลามันโต มันก็จะชิดกันเองนะครับ กิ่งก้านมันก็จะยื่นมาหากัน แล้วก็จะเป็นอุโมงค์ อุโมงค์สวยๆ นะครับ โซนนี้จะเป็นต้นสีเหลือง กลางคืนจะมองเห็นทางนู้นนะครับ จะมองเห็นวิวทับเบิกนะครับ ภูทับเบิก วิวภูทับเบิก ถ้ามองจากจุดนี้นะครับ นี่ เดี๋ยวตรงนี้ก็จะเอามาเสริมอีกต้นหนึ่ง ซึ่งหลักเขตแดนก็จะอยู่ตรง ณ จุดนี้นี่ หลักเขตแดนนะครับ อยู่จุดนี้นี่ ตรงกองดินนี้ เดี๋ยวปีหน้าจะทำใหม่ อันนี้จะเป็นหญ้าคานะครับ บรรยากาศยามเย็นๆ นะครับ เช้าๆ ก็จะมีทิวหมอกนะครับ ตรงนี้ มีทิวหมอก โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม พามาอัปเดตสวน เสียงนกนะครับ เสียงนก